สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี เมรี่เทยฮามาแล้วนะคะ สวัสดีเจ้าค่ะ สวัสดีทุกท่านทุกคนนะคะ วันนี้ก็อยู่บ้านสวนเหมือนเก่าเหมือนเคยพี่น้องคะบ่ทันได้ออกไปบ้านพักบ่ทันได้ออกไปซ้อม อ่ายังไม่ถึงเวลานะคะ พี่น้องคะกับช่วงแรงๆตอนนี้ปอกหอมพี่น้องคะ ปอกหอมเพราะว่า อ่า จะเฮ็ดแจวผู้ใดอยากได้แจวสั่งแจวด้วยพี่น้องคะ ปอกหอมกำลังปอกหอมอยู่นี่รุยบอกว่าให้ช่วยคุณแม่ซอยคุณแม่ปอกหอมเพราะว่า อ่าคนเฮ็ดบ่หลายมือนี่เพราะว่าก็ทุกคนก็ยากการยากงานไขมันนะพี่น้องค่ะวันนี้นี่รุยก็เข้าไปอำเภอไปก็อีเม หลักกลับไปก็ไม่เพี้ยวไปเดินเรื่องนะคะที่ม่าน อ่าเคยว่ายังก็มองอันอันเปิดวงกับพี่น้องค่ะขอสถานทงสถานที่ นี่รุยกับคุณแม่ก็เข้าไปอำเภอแล้วก็แม่แพรวนะคะ ไปขอเรื่องสถานที่นะคะ เพื่อจะมาเปิดวงเปิดวงที่บ้านสวนนี่พี่น้องปีนี้ รอบนี้ปีนี้เปิดวงที่บ้านสวนนะคะวันที่ยี่สิบห้า ที่จะถึงนี้ ผู้ใดบ้านได้ซื้อบัตรจองตั๋วก็ซื้อบัตรจองตั๋วเด้อ หรือว่าผู้ใดอยู่ไกลอยู่ไกลแถวอำเภอเลิงนี่ก็มาเด้อมาเปิดวงมาให้กำลังใจพี่น้องคะ ต้อมกับสูบน้ำสูบน้ำออกจากมองอันเอียงก่อนอันนี้นะนี่ให้หน้ามองตนดูดูนี่พี่น้องเพราะว่าสิสูบเอาปลาออกปลาที่ใหญ่ไปใส่พ่อป่ะนี่
ลงลงสา
ปลาใหญ่ลงน้องสาปลากวนไล่หลาย
มันน้ำมันน้ำสิเบิดแล้ว
น้ำสิเบิดเพิ่นก็เลยสูบออก แล้วก็สิย้ายปลา ต้อมกับพี่โอ๊ตก็สูบน้ำย่วนให้หน้านี่เพราะว่าสิเอาปลาลงน้องสานะคะ นี่รุยก็ไปอำเภอพี่หญิง พี่หญิงกะ ลูกบ่สำบายก็บ่ได้มา ก็เลยบ่มีผู้ใดเฮ็ดอันนี้ซอยอันอีพ่ออีพ่อเพิ่นก็ ฟักอันนี้อยู่พุ่น ก็ตอนนี้อยู่สามคนนะคะแต่อีพ่อ
ปักตะไคร้สวัสดีครับ
อีพ่อฟักตะไคร้
ปักตะไคร้โอ้ปักคา
แล้วก็ ยายยิง
จ้า
ฟักคาฟักตะไคร้อันนี้ก็คือ
พนักงานบ่มีมื้อนี้
วันนี้ไม่มีคนงานบ่บ่บ่มีคนงานเด้คนงานบ่ค่อยหลายมื้อนี้ ก็เลยช่วยๆกันพี่น้องคะตอนนี้ก็คือขั้นตอนการ เตรียมของเพื่อจะ เฮ็ดแจว นี่นี่ก็มาปอกหอมนะคะ น้ำตาย่อยอยู่สามรอบแล้ว เฮ็ดจังไดมันจังสิบ่ให้บ่น้ำตาจังสิบ่ย่อยคือแม่นจังสิบ่แสบตา
โอ้ยมันก็แสบหมดดอกหอมคักๆกูเฮ็ดจังไดแล้วมันแสบอยู่แล้วล่ะ
น้ำตาย่อยสดสด
แต่ตำ แต่ตำก็ยังน้ำตาแตกก็เสียค่ะ
ตอนนี้คือขั้นตอนการเตรียมเครื่องนะคะ เป็นการเตรียมเครื่องปอกหอมปอกกระเทียม สับข่าสับตะไคร้ สร้างกลับมาเห็นเงื่อนเสียงดังในจังน้อยพี่น้องค่ะแต่ว่าไข่สิเลี้ยวเลี้ยวย่านเลี้ยวก้อนอัน ย่านเลี้ยวก้อนกำหนดอยู่นี่ ผู้ใดอยากสร้างแจวสร้างได้เด้อ ตอนนี้กำลังทำสดๆใหม่ๆเลย
อีหยังมันไปเฮ็ดหยังวะ
บ่ทันเห็นมาแล้วอันไปขายอย่างบ่
อืมแล้วแล้วป่านนี้แต่เก่า
อืม
ตัวเห็นอันขี่รถผ่านมาหันเห็นรถรถจอดอยู่เงื้อมอไซค์จอดอยู่แล้วขี่รถหยังไปรถใหญ่บ่
อืมท่านได้แล
อืม บ่มีคนงานพี่น้องคะมื้อนี้บ่ค่อยมีคนงาน คนบ่หลายก็ช่วยๆกันทำนะคะเพราะว่าแม่เล็กก็บ่ทันได้เข้าไปบ้านพักก็สิแลงๆพู้นล่ะเฮ็ดซอยอีพ่อแล้วก่อนแลงพู้นล่ะจั่งสิเข้าไป เขาก็ซ้อมอยู่ ผู้ใดมีวิธีปอกหอมบ่ให้น้ำตาไหลบอกแหน่เด้อ สามรอบแล้วอีหลีนี่นั่งไห้อยู่นี่
หญิงหนึ่งมันเป็นกาเป็นเขาเคยเฮ็ด
กาจำนวนถูกบ่
อืม
เฮ็ดไผเฮ็ดมันเนาะหน้าที่ไผหน้าที่มัน
เขาก็กาปลาแดก
กาก็อีหยำกาตะไคร้
ขัวก็ยายเตี้ยติ
ไอ้เตี้ยก็ขัว
เป็นกระตำมันติ
โอ้ยเตี้ยเพิ่นนั่นไปขายของอันสหกรณ์ล่ะเตี้ย
อืม
อืม
อ๋อขาดพนักงานอีกติผู้หนึ่งซั่น
อืม
ขาดสมัคร
ขาด
สมัครพนักงานอีกผู้หนึ่ง
รับสมัครอันพนักงานอันเฮ็ดแจ่วเด้อพี่น้องมาเด้อ
เดี๋ยวสิมา
ผู้ใดสิมาก็มาเด้อพนักงานเฮ็ดแจ่วขาดเด้อนี่ ไอ้นั่นเอาปูนไปลาดอันเฮ็ดถนนบ่พอ หรือเอาปูนไปลาดเส้นใด
ลัดท่อบ่
อ๋อ รอบนี้เปิดวงที่บ้านสวนนิรุยเลยพี่น้องค่ะผู้ใดอยู่ไกลอยู่ไกลมาเด้อ เปิดวงอยู่แปะเฮือนนี่พี่น้อง ม่วนกรุบทีบโลด
ยิ่งใหญ่อลังการได้อปีนี้นะ
ยิ่งใหญ่อลังการอีหลี
ระเบิด
คนเป็นตะหลายอยู่เด้
ระเบิด
เป็นตะมาหลายอยู่
มาหลายเดี๋ยวเขามันฝนตก
เพราะว่าน้ำเรื่องกับบ่ค่อยมีงานนำนะคนอยู่เรื่องนี่แฮ่งสิหลาย บ้านทางอื่นก็สิมาอีก ใครแน่แต่เฮามีหม้องจอดรถหลาย สถานที่หม้องจอดรถหลายกว้างอยู่
มาโหลดดิ
มาโลด ลงหม้องเดินเทียน เมลี่กับนิลุยกับอันนั้นไปดำหน้าพี่น้องเทียมองหันล่ะ
หน้า <laughs> เอาดำหน้า
เดินทั้งหลังบ้านนี่เรื่องหมองเดินหมองเลี้ยงงัวเนี่ย เดินบักกว้างนึงให้หน้าบักกว้าง ใช่ในแต่บ่ได้ลงท้อนได้ลงอันยางอีกเนาะ
อืม
ต้นต้นยางบ่คือพอ
เออ เป็นย่าง
ต้นหญ้า
ต้นต้นยาง รอบว่าหันงัวกินเบิด อยู่เขาก็สั่งมาใหม่กำลังสั่งมาใหม่ดีบ่ทันได้อันปลูก
โอ้ย
แซ่บตาจิ้วจิ้ว
เดี๋ยว
ปอกหอมปอกกระเทียม ฟักข่าฟักตะไคร้ ว่าหันนั่นอีแม่เฮ็ดหยังเกาะ
ก็ก็แดกก็
อิหยังเกาะฟักปลาแดก
เออ ก็
ปลาแดกเลิศเลยพี่น้องค่ะ หอมตุ๋ยโลด
แล้ว เอาไปเงี้ยน้องเราไปใส่นะคุณลุง
ทำนั่น
อะไรพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับเบอรี่เธอหามมาแล้วโดยพี่น้องคะฝากติดตามฝากทางเพจ Facebook ด้วยนะ นะคะกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะพี่น้องคะเอาไว้สำหรับเฮ็ดเวียกต่อก่อนอย่าลืมมาเด้อมาให้กำลังใจวันเปิดวงวันที่ยี่สิบห้านะคะเดือนนี้แหละนะคะยี่สิบห้าเดือนนี้มาให้กำลังใจกันหลายๆเด้อ
ท่านว่า ยี่สิบห้าท่านว่าวะ
ยี่สิบห้าธันวา ธันวาคมนะคะมาเด้อมาให้กำลังใจไปแล้วพี่น้องคะสวัสดีค่ะ